อยากให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับ หรือว่าพี่น้องชาวใต้นะครับที่เจอปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับขอให้สถานการณ์นะครับคลี่คลายไปได้ด้วยเร็วนะครับผ่านไปได้ดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ผมบอลศิริประภาEngineering นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ทุกคนก็ทราบกันอยู่ดีนะครับ ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ก็จะมีหลายจังหวัดนะครับ ที่ประสบปัญหามหาอุทกภัยครั้งใหญ่ แห่งหนึ่งของปีนะครับ หรือว่าในรอบๆหลายปีนะครับ จะเห็นว่านะครับก็จะมีข่าวในโซเชียลนะครับ หลายพื้นที่เนาะก็จะมีในอำเภอหาดใหญ่นะครับ ที่เจอปัญหา อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ จะเห็นว่าหลายคนเนี่ยก็ยังติดอยู่ในบ้านนะครับ ก็ยังไม่ได้มีได้รับข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะหรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะครับ เมื่อวานนะครับทางศิริประภาเองเนี่ยเราก็มีการจัดเตรียมนะครับถุงยางชีพนะครับ มีจัดเตรียมในส่วนของขนมอาหารแห้งนมต่างๆนะครับ เพื่อไปบริจาคให้กับเพื่อนพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ ก็ไปบริจาคที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ที่เป็นพื้นที่ สำหรับการดูแลนะครับ หลังจากนี้ เราก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะรับบริจาคนะครับ สิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มยา อาหารแห้งนะครับ หรือว่าอาหารต่างๆนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนเนี่ยมีเรื่องของเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาบริจาคได้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเราจะรับบริจาคที่บริษัทศิริประภาEngineering นะครับ อีกทั้งนะครับ เราจะมีรถด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนป้ายนะครับ รับบริจาคสิ่งของน้ำท่วมต่างๆนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่เจอ รถคันนี้นะครับ ก็สามารถเรียกนะครับ หรือว่าร่วมบริจาคกับเราได้นะครับ เราจะนำสิ่งของทุกอย่างนะครับ เดินทางไปที่หาดใหญ่นะครับ เพื่อบริจาคให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ในนามบริษัทศิริประภาEngineering นะครับ จากข่าวที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่ไม่ว่าพื้นที่หาดใหญ่หรือว่าพื้นที่อื่นนะครับที่เจอปัญหาน้ำท่วมนะครับ เข้าใจเลยนะครับ ว่าปัญหาที่เจอมาเนี่ยหนักมาก บางคนยังไม่ทันตั้งตัวนะครับน้ำมาภายในวันเดียว บางคนยังไม่ทันตั้งตัว ไม่ได้ค้นข้าวค้นของหรือว่ารถอะไรต่างๆนะครับ บางคนก็ ยังออกจากบ้านไม่ได้นะครับบอลเองก็เป็นกำลังใจกับทุกคนขอให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับ เข้าใจว่าปัญหาหนักมากนะครับ แต่เราคนทุกคนชาวไทยนะครับ เราจะเคียงข้างพี่น้องชาวใจเสมอ สู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ